ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyAllreview นะครับวันนี้ผมเอกลักษณ์กำวงอยู่กับนี่เลย Toyota Corolla ALTIS GR Sport ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นั้นเป็นรุ่นที่ขับขี่ดีคันหนึ่งเลย และเป็นรุ่นที่ถือว่ายอดนิยมนะ ราคาอยู่ที่ 1,129,000 บาท ก็ไม่ได้แพงมากกับออปชันที่ให้มา ออปชันที่เขาให้มานั้นมีอะไรบ้าง ออปชันพวกระบบความปลอดภัยไฮเทคนั้น มีให้มาครบครับ ยกเว้นกล้องมองรอบคัน ไม่ว่าจะเป็น Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed ไม่ว่าจะเป็นกล้อง ADAS เพื่อเอามาจับการตรวจจับการออกนอกเลน รักษารถที่อยู่กลางเลน มี RCTA ให้แต่ไม่มี RCTB ให้นะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะครับ มี Blind Spot Monitoring ให้ คือมีให้มาครบหมดยกเว้นกล้องมองรอบคัน หลาย ๆ อย่างผมว่าคันนี้เป็นคันที่น่าเล่น แล้วก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่า เพราะว่า 1 เลยรถมันขับดี 2 ออปชันให้มา ถือว่า เกือบจะจัดเต็มแล้ว อีกนิดเดียวเนาะเรามาเจาะสเปคกันว่าไอ้ระบบความปลอดภัยนั้นทำงานกันอย่างไรตั้งแต่เราขับมาไอ้ระบบเตือนการออกนอกเลนนี้ใช้งานได้ดีครับ จับเลนได้ดี แต่ว่ารักษารถให้อยู่กลางเลนนั้น จะใช้งานควบคู่กับ Adaptive Cruise Control ถ้าคุณไม่ได้เปิด Adaptive Cruise Control ตัวจับการให้รถอยู่กลางเลนนั้นจะไม่ทำงาน จะมีการทำงานแค่เตือนการออกนอกเลนเท่านั้นพวงมาลัยนั้นจะดึงกลับแค่ตอนที่เราจะออกแล้ว แต่ไม่รักษารถให้อยู่กลางเลนนะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากให้รถรักษาอยู่กลางเลน คุณต้องเปิดใช้ Adaptive Cruise Control ด้วย และการทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนั้น สามารถทำงานได้ดีครับ แล้วก็ตรวจจับรถได้แม่นยำ เวลาเราถึงจุดหยุดนิ่งปุ๊บ ถ้าไม่เกิน 3 วิรถคันข้างหน้าเลื่อนไป เราก็จะเลื่อนตามครับ แบบเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เวลาโค้งรถจะชะลอความเร็วให้พร้อมหักพวงมาลัยให้แบบอัตโนมัติ แต่ไม่แนะนำให้ปล่อยนะ เพราะว่าเราต้องคอยควบคุมรถเหมือนเดิม ส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆ นี่ครับ หน้าตา พวกกันชนด้านหน้า พวกสเกิร์ตรอบคันกันชนหลัง เป็นแบบเฉพาะของทาง GR Sport นะ ทาง Corolla GR Sport อย่างนี้เลยนี่สีดำ Gloss Black นะครับ เป็นแบบเฉพาะของ GR Sport ถ้าสีดำอ่ะ นี่ก็เป็นสีดำตกแต่งด้วยคิ้วสีดำ เน้นสีดำนะครับ สเกิร์ตเฉพาะแบบของ GR Sport เลย ผมว่า เป็นคันที่สวยอีกคันหนึ่งเลยนะ เครื่องยนต์นั้นเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่คุ้นเคยกันอยู่แล้ว 1,800 ซีซีพ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุด 122 แรงม้า ถ้าถามว่าแรงไหม แรงเพียงพอไหม ผมว่าเพียงพอนะ ใช้งานได้ดี เร่งแซงได้มั่นใจ เครื่องตัวนี้ก็พิสูจน์กันมามากแล้ว แต่ก็คงเป็นยุคสุดท้ายที่เครื่องตัวนี้จะอยู่ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไปใช้ตระกูล Dynamic Force เครื่อง 2.0 Hybrid เนาะ ตัว Innova ก็ไปแล้ว เดี๋ยวคัน Corolla Altis ถ้ายังได้ไปต่อก็คงต้องตามไปครับ ไฟหน้านี้ Full LED นะ Full LED ทั้งหมดเลย แล้วการตกแต่งคิ้วด้านหน้า เป็นแบบโครเมียมตัดกับสีดำ Gloss Black ตรงนี้โลโก้นี้ฝังเรดาร์ไว้นะครับ ดักอากาศแบบรังผึ้ง นี่ฝากระโปรง เป็นสันอย่างนี้ดูสวยแต่ผมพาดูคร่าวๆไม่พาดูมากเพราะว่าหลายคนคงจะเห็นมามากแล้ว หลายคนก็คงอาจจะลืมไปบ้างผมก็พาดูนะครับล้อแม็กลายเป็นสี two-tone นะครับเขอะหน่อยนะเพราะว่าตอนผมขับมาฝนมันตก เนาะตอนที่ลองไป test ดู ยางให้มาเป็น 225 45 R17 นะครับเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ สัญลักษณ์ไฮบริดตรงนี้นะครับ กระจกคนละสีกับตัวรถนะ กระจกเป็นแบบสีดำ แล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นะครับ อันนี้ไฟเลี้ยว LED ตอนนี้มือจับเปิดประตู รองรับแบบ keyless ด้วย ก็คือเปิดได้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลย นี่ตกแต่งคิ้วขอบกระจกด้วยแบบโครเมียมนะครับ นี่ก็เป็นสีดำด้าน นี่โครเมียมลากยาวถึงนี่เลยมือจับประตูสีโครเมียม สเกิร์ต ด้านข้าง เป็นอย่างนี้ฮะ ดีไซน์ มันก็ดูดีอ่ะ เนี่ยล้อหลังก็เหมือนกัน ล้อหลังนี่ก็ 225 45 R17 เท่ากันกับล้อหน้าเลย ช่วงล่างด้านหน้านี้เป็นแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนช่วงล่างด้านหลังเป็น double wishbone หรือปีกนกคู่ 2 ชั้น พร้อม coil spring นะครับ นี่ช่วงล่างถือว่าให้มาดีนะ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นอิสระ หลังก็เป็นอิสระ แต่ว่าคนละแบบกัน ด้านหลังนั้นเป็น double wishbone เลย ถือว่าให้มาดีครับ การขับขี่ของช่วงล่างตัวนี้นั้น ผมรู้สึกว่ามันมีความ firm ความแน่น แต่บางช่วงก็รู้สึกว่าจะแน่นเกินไปทำให้รู้สึกว่ามีอาการตึกตักตึกตักบ้างเนาะมีนิดหน่อยนิดหน่อย การขับขี่นั้นให้ความมั่นใจที่ดีครับ คือมั่นใจเลยสำหรับช่วงล่างตัวนี้ ด้วยความที่ช่วงล่างนี้ถูกปรับเซตมาเฉพาะตัว GR Sport ทำให้ช่วงล่างนั้นมันมีความสปอร์ต ฉะนั้นความนุ่มจะหายไปค่อนข้างเยอะ จะมีอาการตึงตังมาแทนบ้างเนาะ แต่ว่าก็แลกด้วยความมั่นใจในการที่จะเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงอะไรเงี้ย เราไม่รู้สึกว่ามันหวือหวา มันไม่รู้สึกว่ามันวูบวาบเสียววาบนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อ ฝาถังน้ำมันอยู่นี่นะ นี่มีคีบ รีดอากาศให้ ด้านหลังนี้ไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นี่ Full LED ทั้งหมดเลย นะไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย Full LED ทั้งหมดเลยนะครับ มีชิ้นโครเมียม ลากยาวนะ ระหว่างไฟ ท้ายทั้งสองด้าน เชื่อมต่อกันมีโลโก้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุด Corolla Cross แพงกว่ายังไม่มีเลยนะ อันนี้มีให้ครับ 2 จุด Badge Corolla Altis Hybrid แล้วก็ตัว GR Sport นะครับใช่ส่วนด้านล่างนี้ตกแต่งเฉพาะตัว GR Sport นะ มี diffuser ให้ ชึบ มา ด้านหลังนี้กว้างครับ ตามสไตล์ซีดานเขาจะเก็บได้กว้างแต่ว่าจะเก็บได้ไม่สูงนะ นี่ชุดพวกแม่ลงแม่แรง เวลาเปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง ฉะนั้น ให้เดา มียางอะไหล่ครับ แต่ว่ายางแบบใช้ชั่วคราวนะ วิ่งเร็วไม่ได้นะครับ เวลาใช้ยางนี้ ยางเป็นขนาด T 125 70 D 17นะครับ ปิดไว้ ไม่มีลงไม่มีล็อกอะไรนะ แค่วางพาดไว้เฉยๆ ก็เป็นแบบปกตินะ ไม่ได้มีอะไร นี่มีกล้องมองถอยให้ นี่ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับ มีให้นะฮะ ท่านผู้ชมว่าไงด้านหลังนี่สวยไหม สวยไหมผมว่าสวยนะ มันถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยอะ ช่วงล่างก็ดี ออปชันที่ให้มาก็เต็มอะระบบความปลอดภัยรอบคันมีมาให้ ครบยกเว้นเซ็นเซอร์ด้านหน้า เนาะแล้วก็ยกเว้นกล้องมองรอบคันแต่ว่าถือว่าให้มาเยอะกว่าคู่แข่งเขาเนาะคู่แข่งเขานี้ก็คือค่ายหลักนะที่ขายได้เยอะๆนั่นก็ถือว่าตัวนี้ให้มาเยอะกว่าเขานะครับเพราะว่ามี blind spot ให้ค่ายคู่แข่งเขา นั้นยังไม่มีเนาะ ไม่รู้ว่ากักไปไหนนั่นนะเอาว่ากันไปครับตัวรถนี้สูงประมาณ 1.4 เมตรนะถือว่าสูงไม่มากก็ตามภาษารถซีดานรถเก๋งปกติทั่วไปสูงประมาณนี้ ตัวยางนี้จะมีตรวจวัดแรงดันลมยางให้ด้วยนะการแจ้งเตือนตรวจวัดแรงดันลมยางให้เดี๋ยวเราไป ชมข้างในกันครับว่ารถซีดานอย่างนี้ผมนั่งแล้วจะเป็นอย่างไรไปนะครับ นี่ ผมมานั่งข้าง ในแล้ว เฮ้ย นั่งได้นะ headroom เหลือนิดหน่อยครับ เหลือนิดหน่อย legroom ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับนี่คือเบาะแบบนั่งจริงนะแต่ถือว่าค่อนข้างนั่งได้สบายแล้วรถคันนี้ให้ USB มาเยอะมากเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนี่ก็มีแล้ว2จุดเนี่ย เป็นแบบ Type C ด้วย2จุด แล้วก็มีแอร์หลังให้นะครับคนด้านหลังจะได้เย็นด้วยเนาะ มีตะขอแขวนของให้2ด้านเลยแล้วก็มีที่จับ มีที่โหนให้4อันนะครับ นี่ เป็นแบบฟาดลงเลยเนาะยังไม่มีกระดูก แต่ก็ถือว่า ทำได้ดีครับวางแผนได้ดีอยู่ เบาะนี่เป็นเบาะหนังแท้ผสมกับเบาะหนังเทียมนะมีรูระบายความร้อนให้บริเวณเบาะ ตรงที่สัมผัสกับตัวเราสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ เบาะนี้เดินตะเข็บได้สีแดงนะครับ นี่เรามาดูตรงแผงประตูกันแผงประตูนี้ คือเนี่ยท่านผู้ชม นุ่มหมดเลย นี่คือนุ่มหมดเลย เป็นแบบ soft นะครับนี่ก็นุ่ม แต่ที่เหลือคือเป็นแบบ hard นะพลาสติก เนาะนี่ช่องใส่ขวดน้ำเล็กนิดเดียว ใส่แค่ขวดเดียว กระจก ออโต้4บาน ทางขึ้นและลง อันนี้ให้มาดีครับเยี่ยมเดี๋ยวเราไปนั่งแถวหน้ากันว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเมื่อเราเข้ามา ในรถแล้วนะนี่คือในรถนะครับ ไฟนี้ยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่คนจะชอบแต่ถ้า ซื้อมาเปลี่ยนราคาถูกครับไฟกลางเกงก็เป็นแบบหลอดไส้นะครับหลอดไส้อยู่ ภายในผมก็ว่ามันไม่ได้ดูแย่อะไรนะมันก็โอเคอะวันนี้แล้วแต่คนจะมองครับแล้วแต่คนจะชอบแต่สำหรับส่วนตัวผมว่ามันก็ โอเคไม่ได้แย่อะไรเนาะ พวงมาลัย ปรับสีทิศทาง ขึ้นลงเข้าออก ได้ เนาะ หน้าจอตรงเนี้ย 12 นิ้ว นี่ 9 นิ้ว จอนี้โคตรใหญ่โคตรชอบ และตัวนี้สามารถปรับได้อิสระเลยนะ ว่าเราจะเลือกมันจะแบ่งเป็น 3 ส่วน ส่วนแรก ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ ตรงด้านซ้ายสุด เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ด้านไหนมันแสดงผลยังไง เนาะ นี่ เลือกเอาเลย อยากให้แสดงผลอะไร เลือกเอาครับ ปึ๊บ นี่ คือแล้วแต่คุณจะเลือกเลย ตรงกลางนี่ก็เลือกได้ ว่าจะให้แจ้งเตือนอะไร เดี๋ยวเรามาดูที่เหลือกันเลยพวงมาลัยด้านฝั่งนี้เป็นควบคุมพวกเกี่ยวกับหน้าจอผู้ขับขี่ ส่วนนี้ก็เกี่ยวกับพวกระบบ cruise control แล้วก็สามารถเลือกเพลงได้เลือกโหมดได้โหมดวิทยุอะไรพวกนี้ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มสั่งงานด้วยเสียงนะครับและจอกลางนี้ก็เป็นจอขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto และทั้ง 2 ตัวนั้นสามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ แต่ว่าผมเครื่องที่ผมเชื่อมต่ออยู่นั้นเวลาต่อแบบไร้สายมันค่อนข้างมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เวลา Android Auto อ่ะ ถ้าแรงกว่านี้ถ้าเครื่องแรงกว่านี้น่าจะต่อได้เสถียรผมเลยต่อแบบสายเอาแบบปกติเนาะแอร์หน้าตาเป็นอย่างนี้แอร์ auto นะสามารถแบ่งเป็น dual zone ได้แล้วพร้อมระบบการกรองแบบ nanoe นะครับวัสดุ soft นะ soft หมดเลย soft หมดเลยอะข้างบนเนี่ย soft หมดเลยตรงนี้ก็ soft ครับ soft คือบุนุ่ม ทุกส่วนนะ ยกเว้นตรงขอบนี้ขอบฝั่งนี้ไม่ได้บุนุ่มเกียร์เป็นแบบ eCVT นะแล้วก็มีปุ่ม Drive Mode แล้วก็ปุ่มเปิดปิด Traction Control แล้วก็ EV Mode นะครับแล้วตรงนี้จะมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะครับ2ช่องด้านข้างประตูนั้นก็มีอีกด้านข้างประตูนะเป็นอย่างนี้ นะครับด้านหน้าครับบุนุ่มบุนุ่ม ตรงนี้จะตกแต่งด้วยสีดำ Piano Black แล้วก็ตัดด้วยสีแดงเดินด้ายสีแดงนะครับที่ใส่เอกสารที่ใส่ขวดน้ำและนี่ด้านใต้นี้เห็นไฟ Ambient Light ส่องอยู่ไหม นี่รองรับการชาร์จแบบ wireless ด้วยนะนี่ผมปิดไว้และที่ผมบอกว่า ช่องเชื่อมต่อนั้นเยอะมากช่องเชื่อมต่อนั้น จะมีตรงนี้2ช่องนะครับเป็น USB Type C 1 ช่องแล้วก็ USB Type A 1 ช่อง 2 ช่องแล้วนะด้านหลังนั้นก็อีก2ช่อง USB Type C ทั้ง2แล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็น USB Type C 1 ช่องแล้วก็ Power Outlet อีก 1 ช่อง เยอะมาก เป็นทั้งหมด 6 ช่องที่จะเชื่อมต่อได้เนาะดีดีดีอันเนี้ยแล้วก็มาดู แผงตรงนี้กัน มีปุ่มปรับ Trip A Trip B ปุ่มเซตแรงดันลมยางนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟหน้าออโต้ แล้วก็นี่ปรับระดับไฟหน้านะครับ นี่ปุ่มควบคุมแผงกระจกมองข้าง อันนี้ก็เป็นพับกระจกนะครับพับกระจก อันนี้ก็ล็อกรถปลดล็อกปุ่มล็อกกระจกไว้ออโต้4บานนะกระจกไฟฟ้า ทั้งขึ้นและลงออโต้4บานเลย นี่ท่านผู้ชมเห็นนั่นไหม มี Heads Up Display ให้ด้วย คือให้มาเต็มอ่ะ แล้วนี่ครับ มีไฟนะ แต่คนที่ชอบแต่งหน้าบนรถอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าถ้าแต่งหน้าต้องใช้ไฟต้องเป็นสีขาวนวลนะครับ อันนี้สีเหลืองอำพันทำให้แต่งหน้าแล้วอาจจะไม่ได้เป๊ะอย่างที่คิดเนาะ ก็มีกระจกมองหลัง ตัดแสงแบบออโต้ให้มาดีมาก คือให้มาเต็มอ่ะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันครับ พร้อมไฟ แอร์แบ็กนี่ก็ให้มาจัดเต็มเลย คู่หน้าม่านข้าง ด้านข้างแล้วก็หัวเข่านะครับ 7 ลูกเลยทีเดียวสำหรับตัวแอร์แบ็กเดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่ดูกันนะครับว่าคันนี้มี feeling เป็นอย่างไร อัตราการกินน้ำมันนั้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ และเราจะมาสรุปกันอีกทีนึงครับว่ารถคันนี้นั้นเป็นอย่างไรไปครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวการขับขี่ของตัว Toyota Corolla ALTIS เนาะนี่ ผมบอกเลยอัตราเร่งคันนี้ ผมว่าผ่าน ถือว่าใช้ได้ เร่งได้ดีนะ แต่อาจจะไม่ได้ดู มีความรู้สึกว่าขับสนุกแบบเปลี่ยนเกียร์ มีอารมณ์เปลี่ยนเกียร์ เพราะว่ามันเป็นเกียร์แบบ เกียร์ลากไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าผมลองลากแล้วมันก็อู้อยู่อย่างเดียวอ่ะแต่ว่ามันมั่นใจนะ เวลาขับผมจะลองคือเร่งปุ๊บมาปั๊บอ่ะ การตอบสนองค่อนข้างดี แล้วเรื่องการเบรกเนี่ย ใช้ได้ครับ เบรกตื้น เบรกใช้งานได้ดีเลย แล้วก็อย่างหนึ่งพวงมาลัยเนี่ยไวแล้วก็คม ผิดวิสัยโตโยต้าในสมัยก่อนไปเยอะ ไวแล้วก็คมมาก แล้วช่วงล่างนี้ ดีมาก มีความ firm แต่ว่ายังมีความรู้สึกกระด้างนิดๆ ตึงๆตึงๆนิดหน่อย ก็ตามภาษารถที่เซ็ตช่วงล่างมาให้อารมณ์แบบสปอร์ตเนาะ ก็จะช่วงล่างประมาณนี้ แต่ว่ามีความมั่นใจพวงมาลัยนี่คือคมเลย ไวด้วย เนี่ย ผมโยกคือไปเลยอ่ะ คือไม่มีระยะฟรี ไปเลยครับ แต่ผมไม่ชอบตรงนึงอ่ะ ไอตัว Heads Up Display อ่ะ ผมหาไม่เจอว่ามันปรับได้ไหม ผมลองหาแล้ว ผมหาไม่เจอ ซึ่งสำหรับคนตัวสูงอย่างผมอ่ะ ตัว Heads Up Display นั้นมันค่อนข้างไม่พอดี หัวมันจะตัดๆหน่อยทำให้เห็นข้อมูลมันไม่ครบ เห็นมันเป็นบางส่วน ก็นี่ก็ต้องให้ทาง Toyota แก้ไขใน Generation หน้า หรือไม่ก็ตัว Minor Change เนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยผมว่าค่อนข้างชอบนะ เครื่องยนต์ตอบสนองดี ช่วงล่างดี พวงมาลัยก็ดีครับ ขับสนุก แต่สำหรับคนที่กลัวเรื่องความหน้าไว กลัวอาการหน้าไวของมันอะ เขาว่าพวงมาลัยมันไวจริงๆ เนี่ยคือมันไปเลย ไปทันทีก็ ต้องพิจารณาดูเนาะเพราะว่าพวงมาลัยนี้ตัวนี้ค่อนข้างไวแล้วก็ค่อนข้างที่จะคมเลย ส่วนเรื่องการตรวจจับรถคันด้านหน้า เราสามารถเปิดได้เลยนะครับเรดาร์พร้อมทำงานตลอดนะครับ แล้วเราก็กดเซตไว้ แล้วก็กดค้างเพื่อเพิ่มความเร็ว อ๋อเนี่ย เราสามารถปรับระดับ การห่างจากคันด้านหน้าได้3ระดับนะ แต่เมื่อคันด้านหน้าเบรกนี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ เบรกครับ เบรกให้เลย ใช้งานได้ดีว่ะ ส่วนเรื่องเบาะนั้น ผมว่าเบาะนี้ นั่งสบายนะผมไม่รู้สึกเมื่อย ผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายเลย วันนี้ผมขับมาประมาณ300โลใช้ได้ ไม่รู้สึกเมื่อย และตัวเบาะนี้คู่หน้านั้นจะเป็นเบาะแบบไฟฟ้า และมีดันหลังให้ด้วย คือคุณ โอ้ เอาตามจริง Altis GR Sport ให้มาคุ้มค่านะผมว่า ถ้าให้กล้องมองรอบคันมาเลยเนี่ยจะ perfect มากกว่านี้ และอีกอย่างหนึ่ง ที่คันนี้มีให้มาแล้วผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค เพราะว่า กล้องมองถอย มันเป็นกล้องมองถอยแบบปกติ guidance นั้นเป็นแบบตรงเลย มันจะไม่หักตามพวงมาลัยเรา เนาะเราหักพวงมาลัยไปทางไหนมันก็จะไม่มาตาม อันนี้ต้องควรที่จะ ปรับปรุงเนาะ ควรจะหักตามพวงมาลัยตามได้แล้ว แต่ว่าก็ใช้มองแทนได้ไม่มีปัญหาครับ แล้วมาดูที่การอัตราการกินน้ำมันกัน อัตราการกินน้ำมันนั้นที่ผมขับแบบปกติเลย ขับท่องเที่ยวใช้งานทั่วไป แล้วก็เร่งแซงบ่อยด้วย เร่งแซงแบบเหยียบสุดเหยียบสุดเลยอ่ะ คุณรู้ไหมอัตราการกินน้ำมันอ่ะทำได้ดีโดยที่เราไม่ต้องเค้นอ่ะ ไม่ต้องพยายามที่จะให้มันประหยัดอ่ะ มันสามารถทำได้ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรแบบสบายๆตัวเลขนี้ขึ้นมีมาให้เห็นเลยนะครับว่า มันทำได้ แล้วก็เราไม่ต้องพยายามที่จะทำด้วย เราขับทั่วไปเลย ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันขึ้นมาให้เห็นนะครับ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ย ถือว่าประหยัดนะสำหรับใครที่ชอบ save งบอ่ะ ผมว่าคันนี้ ก็ช่วยเรื่อง save ค่าน้ำมันได้ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะไปรถไฟฟ้ายังไม่พร้อมที่จะเติมตามสถานีชาร์จอะไรเงี้ยใช้เวลารอนานบางคนก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ save งบไปเยอะนะครับ ส่วนในระบบไฮบริดของทาง Toyota ส่วนเรื่องฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอผู้ขับขี่ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใช้งาน ยากไปนิดนึงเพราะว่ามันมีการปรับแต่งเยอะแยะมากมายทำให้มันรู้สึกว่าใช้งานยาก บางทีต้องกดค้างกดนู่นกดนี่เยอะแยะกว่าจะได้หน้าที่เราต้องการ แต่ถ้าเราเริ่มคุ้นชินแล้วก็โอเคครับ โอเค ไม่มีปัญหา จอนี้ใช้ได้ใช้งานได้ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลนะสำหรับตัวเนี้ย จอสัมผัสได้ดีครับ แต่ว่าอาจจะมีหน่วงบ้าง แต่ไม่มาก หน่วงบ้างเนาะ ตามภาษาจอของ <laughs> Toyota แหละ ผมก็เห็นหลายๆรุ่นมันหน่วงนี่แหละ แต่ยังไม่สู้รถจีนนะ รถจีนเขาจะว่องไวกว่านี้ แล้ว auto brake hold นี่ผมว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วนะ คือเราจอดรถอยู่สนิทปุ๊บ มันก็ทำงานทันทีเลย ผมค่อนข้างชอบนะเวลาขับรถติดในเมืองอะอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมกำลังติดอยู่ รถไฟกำลังผ่าน ปล่อยเท้าจากเบรก แล้วก็อยู่เฉยๆอย่างเงี้ย สบายครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างอิสระสี่ล้ออ่ะมันมีความมั่นใจนะ คือตอนนี้รถติดก็คงไม่เห็นภาพมากหรอก แต่ว่าผมขับมาแล้ว ผมเอามาเล่าให้ฟังอ่ะ ช่วงล่างมั่นใจ firm แต่มีความตึงตังนิดนึง มั่นใจอ่ะ เป็นช่วงล่าง ที่ดีเลย ขับสนุกด้วย แต่เรื่องการเก็บเสียงอ่ะ ผมว่าการเก็บเสียงลมด้านหน้า ทำได้ดีครับ ไอ้ตรงกระจกหน้าเนี่ย เป็นกระจกแบบลดเสียงไง แต่พอเป็นไอ้ช่องตรงข้างประตูเนี่ย ผมรู้สึกว่าทำได้ยังไม่ค่อยดีนะ ยังคงต้องปรับปรุงอยู่ ยังมีเสียงลมลอดเข้ามาเวลาขับที่ความเร็ว 80-90 ถ้าเกิน 110 เนี่ยผมจะไม่ว่าเลยนี่ 80-90 เสียงมันเริ่มลอดเข้ามาแล้ว คือมันได้ยินเสียงชัดด้วยว่าเสียงมีลมลอดเข้ามา เนี่ยเสียงเก็บเสียงจากภายนอกอะ เสียงยังดังเข้ามาชัดอยู่เลย ผมปิดกระจกไม่แน่นเปล่าวะ ก็ไม่นะ ก็แน่นละ ก็สนิทแล้ว เอาละครับนี่ก็ คร่าวๆนะ เพราะว่าก็เป็นรถรุ่นที่ เปิดตัวมาได้สักพักใหญ่แล้วแหละสำหรับตัว Toyota Corolla ALTIS ถ้าใครยังอยากเล่นตัวนี้อยู่ ผมว่าก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นรถที่ ดีคันหนึ่งเลย หลายๆอย่างดีเลย แม้จะเปิดตัวมาก่อนคู่แข่ง แต่เขาก็ยังมีสิ่งที่ดีงามกว่า แต่เรื่องที่ผมอยากให้ ปรับปรุง ยังมีข้อติเตียนอยู่ก็คือการเก็บเสียง เสียงลม เสียงภายนอกเข้ามาอย่างเงี้ย เสียงพื้นถนนบางทีอ่ะ เสียงเข้ามาได้ค่อนข้างที่จะง่าย แต่ถ้าเปิดเพลงกบก็ไม่เป็นไรหรอกครับ แต่ว่าเปิดดังหน่อย ว่าตอนผมขับออกไปเนี่ย ผมก็ยังต้องเปิดดังนะ แล้วตัว Blind Spot เนี่ย Blind Spot นี่ทำงานได้ดีนะ ทำงานได้เร็ว ตรวจจับรถได้ตั้งแต่ไกลๆเลย แล้วก็ตัว RCTA เนี่ย ก็ทำงานได้เร็วครับ ถึงจะมีแค่2ตัวก็จริง แต่ว่ามันตรวจจับได้เร็วมาก รถใกล้จะมาถึงเนี่ย คือมันตรวจจับเจอแล้วว่า เฮ้ย มีรถเข้ามานะ มันก็จะส่งสัญญาณเตือน แต่มันจะไม่เบรกให้เราแบบอัตโนมัตินะ เราต้องเบรกเอง มันจะส่งเสียงเตือนอย่างเดียว เดี๋ยวท่านผู้ชมครับ เนี่ยเวลาผมบอกว่ารถมันมีความมั่นใจเนี่ย ท่านผู้ชมลองดูนี่นะ ว่าเครื่องยนต์นั้นมันมีพละกำลัง ผมจะลองเร่งนะ นี่จาก 65 นะ ผมลองเร่งเบาๆ คร่าวๆนะ ให้ดูว่ารถมันดึงทันทีเลย แป๊บเดียว100แล้ว นี่คือ100แล้วนะครับ คือผมถึงบอกว่ารถมันมีพละกำลังเหลือเฟือทำให้เราสามารถเร่งได้มั่นใจ แซงได้มั่นใจแต่ผมโคตรชอบ แต่เครื่องตัวนี้ ก็ใช้กันมานานแล้วล่ะครับ ก็ต้องรอดูว่า Toyota ยังจะไปต่อไหมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ ผมคาดว่าอาจจะไม่ไปต่อนะ อาจจะใช้ตัว 2.0 แทนตัว Dynamic Force ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า Toyota นั้นจะเอาอย่างไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันอีกทีนึงว่ารถนี้เหมาะกับใครอย่างไร เดี๋ยวไปสรุปกันครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ไปลองกันมาแล้วนะสำหรับตัวนี้ผมอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าไฮบริดของทาง Toyota นั้นประหยัดน้ำมันโคตรๆ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตรนั้น มีให้เห็นได้แบบง่ายๆ คือคุณขับปกติอ่ะ ก็มีให้เห็นแล้ว คือผมขับแบบไม่ได้พยายามที่จะประหยัดเลยนะ ผมขับเหยียบเหยียบแซงเหยียบแซงเงี้ย ก็ได้ 22 23 24 กิโลเมตรต่อลิตร up ทั้งนั้นเลย เฮ้ย ไฮบริดของ Toyota นี่คือไว้ใจได้นะครับ แล้วสำหรับคนที่ เหมาะกับคันนี้นะ คนที่ยังไม่ใช่อยากได้รถไฟฟ้า อยากได้รถน้ำมันอยู่ แต่ว่าก็อยากประหยัดน้ำมัน อยาก save ค่าใช้จ่าย คันนี้เหมาะครับ โดยที่คุณไม่ต้องแบบพะวงเรื่องรอบเครื่องยนต์หรืออะไรต่างๆ นานาที่ต้องเท้านิ่งๆ ถึงจะประหยัดคุณขับปกติคุณก็ประหยัดแล้ว 2. คุณชอบรูปร่างหน้าตาของมัน ชอบความเป็นซีดาน หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันไปเป็นแท็กซี่ แต่ผมว่ามันคันนี้ไม่เหมือนนะ ใครเปิดไฟตัดหมอกเนี่ย สงสัยมือผมไปโดนครับไฟตัดหมอก LED ผมลืมบอก ผมว่าคันนี้ดูดีกว่านะครับ ดูดีกว่า และมีความแตกต่างนะสำหรับตัว GR Sport ทั้งการตกแต่ง ทั้งช่วงล่างนั้นมีความแตกต่างกันจากตัวปกติ และคนที่ชอบ ความเป็นโตโยต้าแน่นอนครับโตโยต้าสร้างชื่อเสียงมานานแล้ว บริการหลังการขายเรื่องอะไรเรื่องคงทนนั้น ไว้ใจได้ครับสำหรับโตโยต้าเอาละครับก็นี่แหละครับสำหรับตัว Toyota Corolla Altis คุ้มค่า ประหยัด ออปชั่นให้มาเกือบเต็มและเป็นรถที่ช่วงล่างดี นี่ผมไม่ได้อวยนะ ต้องมาลองกันจริงๆ รถที่ช่วงล่างดีเลย แต่ว่าเรื่องการเก็บเสียงนั้นต้องปรับปรุงหน่อยนะ ยังมีเสียงเข้าลมเข้าบริเวณที่กระจกด้านข้างอยู่ถึงแม้จะกระจกด้านหน้าจะเป็น acoustic glass ไม่มีเสียงเข้าเลย แต่บริเวณด้านข้างแผงประตูนั้น มีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ถูกใจตัวนี้นะครับ หรือว่าใช้อยู่สามารถมาแชร์ความเห็นกันได้สำหรับคลิปนี้AkeyAllreview ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ